แรงโพดรถ บ่ได้ขี่โดน 125 โก แรงแท้วะ หมาไผวะเฮา เป็นเบรกแล้วกูบ่นี่ แดดก็บ่ฮ้อน ตอนลูกน้องคือนานมาแท้วะ กูให้มอไซค์ไปซื้อยาเส้นทันมาอยู่บ่ห่านี่แหม ยาเส้นยังจะหมดอยู่ ขาดบ่ได้เด้ยาเส้น มันจะเป็นลมขาดยาเส้นแล้ว โอ้ย โอ้ย งานคือหลายแท้วะ ให้มันลูกน้องมันซ่อมเครื่อง มันเคยให้พ่อใหญ่หนิง 3 เดือนแล้ว ให้ซ่อมให้ลาวอยู่ ให้ไปซื้อยาเส้น ขับมอเตอร์ไซค์ไปครึ่งชั่วโมงทันได้มาอยู่ มันไกลปานนั้นบ่ ร้านค้านี่แหม บักห่านี่แหม มันมาตายแท้ เหลือเมื่อยขาเด้ ไปจอบแมวน้อยก่อนเนาะ แมวน้อย
วิ วิ
มายังน้อง มาติ หาเนี่ยมาช้าเด้อ มาไส
เจ้าน่ะมาจากไส
มึงคือนานมาแท้
ซื้อมาแล้วยาสูบนี่ไง
มึงซื้อที่ไสคือโดนแท้
ไปโดนนะ
ใส่กระดาษกับไก่กูนะ
เอานี่ซื้อมาให้นี่ เอา
แพ็คหนึ่ง มาเติม เติมหมดแล้ว
เติม เติม
กูไปซื้อยาเส้น บ่ได้ไปซื้ออยู่เมืองพุ้นแหละ มึงหามึง
ไปไวเติบอยู่
ฉีกซะแม่ ฉีกใส่ถุง เห็นบ่งานหลายอยู่นี่น่ะ มึงสูบผู้เดียวบ่พอดอก ซ่ำนี้น่ะ มึงสูบสองคนต้องสองห่อพุ้นแหละ
พันไหนมันอยู่ พันไหนอยู่ พันไหนอยู่
เอา พันเอา
เอา พัน พันกระสูบ
มึงฟ้าวสูบ ฟ้าวเฮ็ดงาน เห็นว่างานหลาย
ยังงานมันเขายังไม่ใช่เขา
ของลูกพี่
บัดนี้
ของลูกพี่นี่ก็ให้ซ่อม
ผมไม่มีบ่
เออ ให้ซ่อม เราจ่ายมาแล้ว 800
เจ้าจ้างข่อยเด้ลูกพี่
กูจะจ้างอะไร ฝึกงานใหม่ เออ ให้มึงซ่อมมาแล้ว
แมวน้อยเจ้าอยู่ไส แมวน้อยเจ้า
ซ่อมมาแล้ว กูจะให้กินแมวน้อย
ได้ ได้ ได้
ใจมึง มึงใจถึงอยู่บ่ แมวน้อยกูแฮงขนาดเด้
สิลองเบิ่ง
เอาลูกน้องออกมาจากสกล มึงซ่อมให้แล้ว
นี่เว้ย ซ่อมให้ดอก
เออ
เปิดออกนี่เลยนะ
ให้ไปซื้อยาเส้น ไปซื้อในเมือง ขับมอเตอร์ไซค์กู ตำรวจจับได้เรียบร้อยแล้ว มอเตอร์ไซค์เมียเขาซื้อใส่ซ้ำ พ่อซ่อม ซ่อมให้มาแล้วเด้อ ได้ยินบ่เว้านะ
ได้ยินอยู่ ได้ยินอยู่
มึงนี่ถือของขี้คร้านไปจังซี่ล่ะ
วิ
ไม่หยัง
ขันบ่ออกเฮ็ดจังได๋นี่
ขันบ่ออกขี้เกียจตัด บ่มีติ
บ่มีเลยพี่
มีนะ สับออกเลย
นี่มันก็
เดี๋ยว เดี๋ยว พัก พี่จะไปจอบกล้วยสุกก่อน เพื่อตัวจะกิน จะกินเที่ยง โอเคปะ
โอเค โอเค โอเค
ซ่อมถ่าเด้อ
อย่าไปโดนเด้อ อย่าไปโดนเด้อ
โดนดอก
เอ้า มันคือรถหลายคันแท้มื้อนี้นะ มันมาผู้เดียวจั่งใดวะ มีรถมาสองคันแหม โอ้ย ต้อม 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 มึงเป็นไผนี่
เอาลูกน้องไปต้อมตัวครับ
ลูกน้อง
ครับ มาฝึกงาน มาฝึกงาน
เนี่ยเนาะ มันสร้างหาอัน
ซ่อมนี่ ให้แล้วนี่
ซ่อมหยัง
ซ่อมไมโครเวฟ
โอ้ย มึงก็สับคักเถอะ มันมุ่นมาเลยเด้หั่นน่ะ
ขันบ่ออกเลย ลูกพี่บอกให้สับนี่
โอ้ย เดี๋ยวลูกพี่ ลูกพี่พี่บ้าบาดนี่ตายแล้วกู
ลูกพี่จ้างมาฝึกงานมื้อแรกมื้อนี้ ลูกน้องไอ้ต้อมนี่ละ
ฝึกงานมื้อแรก
แม่นครับ มันขันบ่ออก
แม่บาดนี่
ลูกพี่ว่าบ่มีหินเจียว่าซั่น ให้ฟันออกโลดว่าซั่น
ให้ฟันออกโลด อ้าว บักต้อมไปไสนี่
ลูกพี่ เข้าป่ากล้วย
เข้าป่ากล้วย เข้าไปหยังป่ากล้วยแหม
จังหวะว่าแล้วจอบป่ากล้วยว่าซั่น จอบกล้วยสุกว่าซั่น
โอ้ยเนาะ มันก็สรรหาเนาะ ลูกน้องมัน คือกันคักบาดนี่
ไอ้ต้อม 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 แขกมาหาลูกพี่ แขกมาหาลูกพี่
เฮ้ยลูกพี่ ฮะ
โอ้ย มึงไปไสมานี่นี่
เนาะ แม่นหยัง
มึงไปเฮ็ดหยัง
ไปหากล้วยสุกให้ลูกน้องกิน
โอ้ย
ไม่ได้กินข้าวอยู่มาสามมื้อแล้ว
สามมื้อแล้ว บาดนี่
สามมื้ออยู่
แม่มันนี่ แม่นซาดเนาะ มึงก็หาลูกน้องได้คักวะ
ลูกน้องข่อยมือขวานะ เด็กฝึกงานใหม่เนาะ เอ้ย เบาๆ น้อง เบาๆ อะไรใครมาออกละฟันถิ่มรถ
โอ้ย
มาหยัง
โอ้ย กูเห็นว่ากูว่าแม่นแฟนเนาะ กูว่ามึงตัวเดี๋ยวไป
นึกว่าข่อย
เออ
สาขาข่อยมันคือกันหมด
คือกันหมด โอ้ย บาดนี้มันสิเป็นแต่เชื่อใจได้บ่เนาะกูว่า
ฟันเลย ฟันเลยน้อง ฟันเลย ฟันเลย
ฟันเลย แหมมันนี่
ช่างต้อม ไม่หยัง ไม่หยัง
โอ้ย กูว่าสิมาจ้างไปตัดหญ้านี่แหละ
เดี๋ยว เซาก่อน เซาก่อน จ้างหยังเกาะ
จ้างไปตัดหญ้า
จักบาท
300
หญ้ามาขึ้นดิ
เออ ที่สวน
300
เออ
ไปจะไปถ่ายที่สวน
เออ เออ โอเคแม่นบ่
โอเค 300 ตอนนี้แล้ว
เออ เออ
มีมือขวาแล้ว
แล้วนะ
เออ แล้วแน่นอน
ไป
เซา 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 น้อง เซา เซา ไปรับงานด่วนก่อน รับงานด่วนก่อน
งานหยังอยู่พี่
ตัดหญ้า
ตัดหญ้า
คนละ 150
บ่ได้จ้างเจ้าปะ
ลูกพี่หนิงเด้อว่าหั่นนี่นะ ไป ตัดหญ้า
ไป ไปดู ไป ไป เอาเต็มนี่นะ เอา
เต็มมานี่ละ จะเฮ็ด ไปเอางาน ไปเอาเงินสดก่อน ไป